มึงไปดูเฉลยผิดๆที่ไหนมาแล้วยังมีหน้ามาอวดรู้อีกนะไม่อายบ้างเหรออ่ะเดี๋ยวจะให้ดูทีละลูกเลยว่าบอลมันมีเต็มใบทุกลูกมันไม่ใช่บอลผ่าซีกอย่างที่เข้าใจนะบอลผ่าซีกมันจะเล่นได้ไงเอาแหกตาดูข้างหลังข้างหน้าเนี่ยมันมีเต็มใบเห็นไหมหนึ่งลูกออกมาเป็นสองลูกแล้วอ่ะขยับมาตรงนี้นะมันจะได้เหลือนิ้วว่างเวลามันเพิ่มขึ้นมานะเอาดูข้างหลังข้างหน้าเต็มใบเห็นไหมสองลูกปุ๊บออกมาเป็นสามลูกแล้วเห็นไหมอ่ะนี่สามลูกเต็มใบทุกลูกนะอ่ะดูข้างหลังเต็มใบข้างหน้าเต็มใบปุ๊บสี่ลูกแล้วเห็นไหมนี่ข้างหลังเต็มใบข้างหน้าเต็มใบเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโยนให้ดูก็ได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันโยนเด้งได้ทุกลูกถ้ามันเป็นบอลผ่าซีกมันจะเด้งได้ไหมเนี่ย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 เห็นไหม เออ ดูมายากลน่ะ ดูเป็นศิลปะบอกเป็นร้อยเป็นพันครั้งแล้วนะ ไม่รู้จะอวดรู้ทำไมไม่เข้าใจมันมันดูไม่ดีเลยใช่ไหมเออเนี่ยแล้วก็เป็นแบบนี้นะเยอะมากที่เป็นแบบเนี้ย ชมมายากลได้สนุกดีกว่าครับ